คนนี้ถามมาว่าอายุ 52 ต้องการแว่นใช้ขับรถตอนกลางคืน ดูแผนที่ในรถ ใช้โทรศัพท์แล้วก็คอมด้วย แล้วก็ต้องการแว่นที่กันแดดด้วย โห มันจะมีไหมอะแว่นอย่างนั้นอะคำตอบคือมีค่ะ จริงๆแล้วนะคะ สามารถที่จะตัดเป็นแว่นโปรเกรสซีฟที่เป็นเลนส์เปลี่ยนสีแว่นเดียวจบเลยค่ะ พอเราอายุ 52 สายตาเราจะมีทั้งสั้นยาวเอียงในคนคนเดียวกันค่ะ เวลามองไกลมองใกล้เนี่ยมันคนละค่าสายตากัน เพราะฉะนั้นแว่นโปรเกรสซีฟตอบโจทย์ค่ะ นี่ตอบโจทย์ข้อที่ 1 แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถขับรถตอนกลางคืนได้ แล้วก็ดูแผนที่ในรถได้ด้วย มองได้ทั้งไกลแล้วใกล้ค่ะ แล้วเขาก็ยังสามารถเอาแว่นนี้นะคะ ไปใช้ดูโทรศัพท์แล้วคอมพิวเตอร์ด้วย แต่ทีเนี้ยเขาต้องการให้แว่นเนี้ยเวลาออกแดดเนี่ยสามารถกันแดดได้ จริงๆ ตัวแว่นทั่วไปอะค่ะเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยต่อให้เป็นเลนส์ใสอะมันก็สามารถกันแสง UV ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราเพิ่ม option เลนส์เปลี่ยนสีเข้าไปอีกเนี่ยเวลามันเจอแสง UV อะมันจะเปลี่ยนสีจากเลนส์ใสอะกลายเป็นเลนส์สีดำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแว่นกันแดดภายในตัวด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าตอบคำถามนี้ก็คือต้องใช้เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟแบบเลนส์เปลี่ยนสีค่ะ